ແລ້ວກໍໃສ່ແປ້ງນົວນຳ. ອີຫຍັງກໍ ກູໄດ້ຍິນແວບໆ. ປາແດກດູດີ ສາມບ່ວງເດີ.
ไม่ต้องมาทักถ้าเธอจะ
ກາບສະບายดีพี่น้องเบิดສູ່ຜູ້ສູ່คนเด้อ มื้อนี้มาแกงเห็ดกินกับน้องสาว ให้น้องสาวแกงเห็ดให้กินพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังกำลัง <laughs> โละให้มันสุกอยู่ มื้อนี้เข้าครัวกับน้องสาวเนาะ น้องสาวคือหัวบ่ท่อกันนะ <laughs> มื้อนี้สิแกงเห็ดเนาะ ให้น้องสาวแกงเห็ดเนาะ เห็ดหยังดูดี มึงรู้จักกัน เห็ดอีหยัง
เห็ดไผ่
เห็ดไผ่ <laughs> สาวสุกเห็ดหยังนะ
ไผ่
บ่หันมาเลย เห็ดไผ่ เห็ดไผ่ก็เห็ดไผ่พี่น้อง ตอนนี้น้องกำลังตำแจ่วอยู่ ตำแจ่วให้น้อง ตอนนี้น้องสาวเกลืออยู่เนาะ เอิ้นบ่ถืกคือกัน แป้งนัวใส่แล้วยังเกลือเนาะ เกลือกับน้ำตาลใส่ ใส่น้ำตาลจักหน่อยจั่งแซ่บ ใส่จักบ่วงหนึ่งก็ดี เต็มบ่วงพอดี เกลือมันบ่นัว เกลือบ้านเพิ่นมันหวาน โอเค พอ คนบาดนี้เนาะ
จ่องใหญ่เนาะ
จ่องใหญ่ก็คาตักข้าวอยู่ มื้อนี้กินข้าวหุงพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินข้าวเหนียว แกงเห็ดแจ่วข้าวหุงเนาะ มื้อนี้สิหนุ่มเป็นมือกล้องเนาะ <laughs> ฝางำก่อนติ จักคราว ฝามีอยู่ ฝาอยู่ใส่นะ ฝาบ้าน รีวิวครัว <laughs> ตอนนี้ก็มี
อ่านให้จะมาอีกของคน
เนาะ ถ่ายเบิ่งลาวเฮ็ดกินนำ <laughs> ถ่ายแต่ของกินนำ บ่ได้เห็นหน้า เขาเอิ้นอีหยังนี่ เขาเอิ้นอีหยัง
ผักซื่อๆ นี่แหละ
ผักซื่อๆ กินจักมื้อนี่ สามมื้อ
มื้อเดียว
มานี่บ่แม่นหยังดอก สิเอาฝาหม้อไว้เนาะ
ใส่
เถิง
เอาเลย
พยายามเปิดออกมาแล้วมันสิดูลงแบบนี้นี่แหละ เอาบ่
นี่เขาเรียกว่าอะไร
แกงเห็ดนะฮะ แกงเห็ด
ทำไมไม่เหมือนกัน
ก็สูตรสีหนุ่มบ่าวลาวไง อันนี้ก็น้องสาวก็ใส่ผักขาไปแล้วนะ ผักขาแล้วก็มีผักอีตู่นะ ผักอีตู่ใส่เข้าไป
ทำแบบนี้ใช่ไหม ไม่ต้องทำ ผู้หญิงทำไม่ดีแบบนี้
<laughs> มันไม่ใช่ผู้หญิง
ผู้หญิงทำไม่ดีแบบนี้
เหรอ โอ้โห ผักเยอะแยะเลย ผักหลายอีหลีพี่น้อง มีแต่ผักอีตู่ ทั้งมีแต่ผักขานำเนาะ
แม่ญิงก็เฮ็ดเป็นแน่ ความสามารถ บ่นะ บ่นะ ข่อยมักจังซั่น
งามไหม
ผู้ชายไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเวลาแบบนี้ก็ทำก็ไม่ดี
เป็นยังไง
ไม่ดี
แกงเห็ดเรา วันนี้เราจะกินแกงเห็ดแล้วก็นอนนะพี่น้อง หลังจากไม่ได้ลงคลิป 2 วัน
2 คืน
ปิดฝาไว้ก่อนสักแป๊บนึง กดบอกเชียว ฮะ บ่มีจักอัน นั่งถ่าแกงเห็ดพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มากินแกงเห็ดนำสีหนุ่มบ่าวลาว
ผักสุกกับผัก
หอมหอม มีเครื่องปรุงก็มีบักพริก แล้วก็เกลือ แป้งนัว ปลาแดก แล้วก็ผักอันข่า แล้วก็ผักอีตู่ ใบแมงลักนั่นแหละใส่ไป แล้วก็ใส่น้ำตาลนำ สูตรสีหนุ่มใส่น้ำตาลนำหน่อยหนึ่ง แค่นั้นเนาะ ข้าวเบือบ่ใส่นะ ตัวนี้บ่ต้องใส่ข้าวเบือ ข้าวเบือหยัง
บ่ใส่ข้าวเบือ
แกงธรรมชาติเฮานี่แหละ มีอีสังก็แกงใส่ไปเนาะพี่น้องเนาะ แกงกินแล้วก็แล้วไปเนาะ พี่น้อง ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อ ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม สบายดี บ๊ายบายพี่น้อง ลาไปก่อน